อยากเล่นโปรอะไร อยากเล่นโปรอะไรถามถามก่อน เดี๋ยวนี้เล่นโปรอะไรก็ไป พี่จุดสวัสดีค่ะ อยากเล่นโปรอะไร ปัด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  เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ขึ้นขึ้นขึ้นโปรอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ เป็นคนแบบผิดระเบียบไง ขึ้นโปรนี่ไม่ถึงสิบนาที ขึ้นโปรนี่ไปนานแล้ว โปรตกไวไปไวสุดใช่ สวัสดีนะคะยูเซอร์ มือลั่นยิงปลายิงตาละห้าร้อย แล้วเป็นไงผลที่ได้ไง ปัดปาปัดปาปัด ปัด ได้ ได้เยอะเปล่าฝนก็อย่าร้องดังสิ โอ้ยพี่ก้องขอบคุณค่ะ ได้เท่าไหร่พี่เจ ปัดปัด อ๋อ มันยิงโดนตัวเล็กมันก็เลยได้ทุนคืน